สวัสดีตอนดึกๆครับท่านผู้ชมครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับฟุตบอลฟีฟ่าเดย์ นะครับ รอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของทีมชาติ ทั้งทวีปเอเชีย ทวีปยุโรปทวีปอเมริกาใต้นัดที่1นะครับ นัดที่1นี่จะเป็น โซนยุโรปนะครับส่วน เอเชียจะเป็นนัดที่8อเมริกาใต้นี่เป็นนัดที่14จบลงไปเรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะอเมริกาใต้เนี่ยโอ้โหบราซิลโดนถล่มเละเลยครับ ไม่มีอาริซงโดนไป4-1แพ้กับอาร์เจนตินา ที่บัวโนไอเรสนะครับทำให้อาร์เจนตินาเนี่ยผ่านเข้ารอบ สุดท้าย ตามนิวซีแลนด์ตามอิหร่าน แล้วก็ญี่ปุ่นไปเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ได้7ทีมแล้วรวมเจ้าภาพเรียบร้อยแล้วได้7ทีมแล้วเข้าไปรอบ48ทีมสุดท้าย นะครับ พอจบแล้วเรามันลุ้นฟุตบอลไทยลีก1ต่อพรีเมียร์ลีกต่อนะครับ ไทยลีก1วันนี้มีนัดตกค้างนัดที่25นะครับ เป็นการพบกันระหว่างลำพูนวอริเออร์นะครับทีมอันดับที่10ของตารางแล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่1ของตารางนะครับผลการแข่งขันนะครับ 18 นาฬิกาออกมาเรียบร้อยแล้วครับ บุรีรัมย์นะครับว่าที่แชมป์ไทยลีก1เอาชนะเจ้าบ้านไปได้2-1ทำให้แต้มนำห่างที่2ทรูแบงคอกไปเป็น7คะแนนนะครับช่องว่างระหว่างเธอกับฉัน7คะแนนไปเรียบร้อยแล้ว บุรีรัมย์นะครับแข่ง25ชนะ19เสมอ4แพ้2มี61แต้มนะครับ นำที่2อย่าง True Bangkok ไป7แต้มแข่งเท่ากันแล้วครับแข่ง25ชนะ16เสมอ6แพ้3นะครับนี่สำหรับ True Bangkok นะครับ มี54แต้มนะครับ61ตั้งลบด้วย54เท่ากับ7คะแนนนั่นเองนะครับ อันดับที่3คือ BG ปทุมนะครับ แข่ง25ชนะ13เสมอ6แพ้6นะครับมีอยู่45คะแนนนะครับ ของการท่าเรือนะครับอ๋อ มี ขอเลื่อนอีกแล้วครับทางบุรีรัมย์น่าจะขอเลื่อน นัดที่2ของ ช้อปปี้คัพนะครับสโมสรชิงแชมป์สโมสรอาเซียน ในนัดที่2นะครับ ก็มีหมายกำหนดอาการมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแอดมินคงเอามาลงอีกทีนึงครับก็ วันนี้ก็ ข่าวออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วขอเลื่อนเลื่อนเลื่อนก็ว่ากันไปนะครับ ก็มีสิทธิ์เลื่อนนะครับเพราะว่าโปรแกรมบุรีรัมย์เขาเตะชุกจริงๆยอมรับนะครับ ถ้วย ACL เข้าไปในรอบ8ทีมสุดท้ายแล้วตารางก็จะถี่ขึ้นนะครับ ว่ายังไงก็ ยกนิ้วโป้แถมนิ้วก้อยให้นะครับ ไทยลีก1ค่าสัมประสิทธิ์ขึ้นได้เพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายทำให้ชนะ ทางลีกจีนได้เลยก็ทำให้ในปีหน้าฤดูกาลหน้าเนี่ยก็ปีนี้ฤดูกาล หน้า2526เนี่ย อาจจะให้ ตัวแทนจากไทยลีกเข้าไปร่วมฟาดแข้งใน ACL หมายถึงถ้วยใหญ่นะครับ2ทีมแล้วก็น่าจะมีไปเพย์ออฟด้วยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวรอติดตามข่าวไปอีกทีหนึ่งนะครับ อันดับที่4คือการท่าเรือนะครับ การท่าเรือ FC นะครับ แข่ง24ชนะ11เสมอ7แพ้6นะครับมีอยู่40แต้ม แล้วก็ราชบุรีนะครับแข่ง25ชนะ11เสมอ7แพ้7มีอยู่40แต้มแหม ฟอร์มโจนาธานเข็มดีนะครับที่ทีมชาติไทยลงฟาดแข่งกับศรีลังกาโอ้โหยังติดตาแอดยังไม่หายเลยครับแหมโดดเด่นจริงๆครับเมื่อ ลงไปคู่กับ ดอเลาะนะครับแบบ สุดยอดเลยครับแอดมินชอบเป็นการส่วนตัวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรครับ โจนาธานเข็มดีเนี่ยต้องมีภาวะผู้นำกล้าเล่นกล้าที่จะ ท้าทายนักเตะตรงข้ามเลยอะไรประมาณนี้คือขู่ไปอย่างเงี้ยเพราะว่า มันต้องมีบ้างมันต้องมีบ้างอะไรประมาณนี้ครับ อันดับที่6นะครับ PT ประจวบนะครับ มีอยู่37นัดนะครับ แข่ง25ชนะ10เสมอ7แพ้8นะครับเนี่ย PT ประจวบถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วโหต้องชื่นชมพี่เตี้ยนะครับโค้ชเตี้ยนะครับสะสมพบประเสริฐ ทำประจวบมาถึงตรงนี้ได้โอ้โหสุดปังเลยครับ แต่ย้อนไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมี นู่นอยู่อันดับที่16นะครับ ลุ้นตกชั้นจน แหม แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคนละไม้คนละมือเลยว่างั้นเลยฮะหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วนะครับ อันดับที่7นะครับ ยังล่วงมหาราชอยู่นะครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ แข่ง24ชนะ10เสมอ5แพ้9นะครับมี35แต้มนะครับ จาก top three นะครับลงมาเนี่ยอันดับที่7เนี่ย แนวโน้มว่าอาจจะลงไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับติดตามรับชมจริงๆแอดมินกล้าพูดได้เพราะว่าแอดมินเป็นแฟนเมืองทอง มาตั้งแต่ปี 2511 นะครับตั้งแต่ยุค ธีรศิลป์แดงดา อายุ20กว่าปีใหม่ๆนะครับ นั่นแหละฮะแล้วก็ มาถึงนับปัจจุบันนี้ก็ยังตามเชียร์ยังไม่เลิกนะ <laughs> อยู่อันดับ7ครับ อันดับ8อุทัยธานี FC นะครับมี33แต้มนะครับ แข่ง25ชนะ9เสมอ6แพ้10นะครับ เบนเดวิทเมื่อวานนี้ทีมชาติไทยได้ลงน้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ก็นี่แหละคือคลื่นลูกใหม่ที่จะ วางไว้ ว่าเล่นตำแหน่งเดียวกันกับชนาธิป นะครับเจ้าเจนะครับแต่ว่า เจ้าเจเมื่อวานนี้ แหม่งก็คนละค้าด้วยเลยครับกับนักเตะที่มีอยู่ในทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นแถวแถวศูนย์หน้านะครับ แอดมินอยากจะพูดว่าเหมือนจะแพ้เจเลยนะเมื่อวานเนี่ยศรีลังกาเนี่ยแพ้เจเลยเอาเจไม่อยู่เลยว่างั้นเถอะ หลังๆว่าเหนื่อย <laughs> ต้องเอาน้องมันออกซะ <laughs> เหนื่อยแล้วก็ต้องเน้นผลการแข่งขันนะครับนั่นก็มีหลายท่านว่าโอ้เอาเจออกทำไมโอ้โห ดูหน้าตาเจมันเหนื่อยครับถ้าลงไปเล่นจริงๆมันเหนื่อยจริงๆครับ ก็ ชื่นชมตัวเจนะครับแล้วก็เบนเดวี่ก็ทำหน้าที่ได้ดีครับลงมาแทนได้ดีถือว่า สุดปังเลยครับเมื่อวานนี้สุดปังเลยนี่คืออุทัยธานีนะครับที่เขาสังกัดอยู่ มาดูสุโขทัยนะครับมีอยู่33แต้มเท่ากับอุทัยธานีนะครับ ก็ไปแบบเร็วๆนะครับ อันดับ10คือ ลำพูนวอริเออร์นะครับ มี32แต้มนะครับจาก26นัดไม่แน่ใจว่าจะกามาจะอยู่ต่อหรือเปล่านะโค้ชนะครับ อันดับที่11นครราชสีมา FC มีอยู่31แต้มนะครับจาก26นัดนะครับ ก็จากทีมที่ขึ้นชั้นมาก็ยังถือว่าผลงานได้ดีมากเลยนะครับเนี่ยถ้าเทียบแบบตอนต้นฤดูกาลนี่อยู่สูงมากกว่านี้นะเนี่ย ก็ขอให้รักษาฟอร์มไว้อย่างเงี้ยนะฮะ อันดับที่12กวางซงมหาภัยนะครับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับมี29แต้มนะครับ หนองบัวพิชยะ26แต้มระยอง FC 26แต้มนะครับในโซนตกชั้นละระยองเนี่ยนครปฐมแล้วก็ขอนแก่นด้วยครับ ทีมละ21กับ12แต้มตามลำดับเลยนะครับ ก็นี่คือผลล่าสุดนะครับที่จะกำลังจะก้าวเข้าสู่นัดสุดสัปดาห์นะครับ ก็แบงคอกเตะเท่ากันนะครับกับบุรีรัมย์นะครับ ก็ตาม3ลำดับเนี่ยต้องติดตามรับชมให้ดีนะครับนะถ้วย ACL เนี่ยมี น่ารักน่ารุ้นเลยในฤดูกาลหน้านะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ